ราศีนะครับที่เกณฑ์เรื่องงานดีโดดเด่นนะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนเมษายนนะครับทุกคนเอาแล้วนะ ดาวใหญ่ขยับไปแล้วนะ3ดวงแล้วนะครับตั้งแต่ดาวเสาร์วันที่1มีนามฤตยูที่8มีนาและนี่ที่เพิ่งขยับไปล่าสุดนะครับก็คือ ดาวพฤหัสนะครับพฤหัสนะครับแต่ว่าจะไปส่งผลก็นั่นแหละทุกคนกลับมาทำงานนะครับก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่ไทยนะครับกับทุกคนทุกท่านอีกรอบหนึ่งเลยนะครับขอทุกคนนะครับมีสุขภาพแข็งแรงนะครับเอาสุขภาพก่อนนะถ้าสุขภาพเราไม่ดีทุกอย่างจะเหนื่อยจริงไหมฮะการเงินปังๆนะครับงานรุ่งๆเลยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเรียกว่าอะไรมีตั้งใจนะครับที่จะทำขอให้ประสบความสำเร็จจริงๆ <laughs> ดีไหมทุกคนนะแต่ตอนนี้เอางานก่อนนะเนี่ยงานมาแล้วนะงานต้องรุ่งแล้วนะกลับมาทำงานเปิดมาทำงานนะครับขอให้รุ่งรุ่งรุ่งดีไหมฮะ ราศีแรกนะครับนั่นก็คือชาวราศีเมษเลยนะครับทุกคน ราศีเมษราศีดวงเมืองด้วยนะครับแต่อย่างที่บอกนะว่าอันนี้ดูภาพรวมนะครับทุกคนไม่ได้จับดวงใครสักคนนะครับดวงต้องใช้วันที่เดือนพศสำคัญคือเวลาเกิดนะครับอันนี้คร่าวๆไปก่อนนะคร่าวๆก็เขาเรียกว่าถือจังว่าเป็นจังหวะที่ดีของดวงเราก็สามารถจะผลักดันเราได้แล้วแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้แล้วก็มัวแต่เหนื่อยมัวแต่นอยมัวแต่นู่นนั่นนี่เท่ากับทำไมครับเสียโอกาสไปเลย จังหวะดาวดีมาช่วยเราแล้วนะเราไม่รู้แล้วเราไม่ทำตามมันแล้วเราไม่มุ่งไปกับมันเท่ากับทำไมครับ ก็เขาเรียกว่าก็เหมือนกับว่าเรารอโอกาสต่างๆแล้วมันเหมือนมันไม่มาสักทีมันก็เหนื่อยไหม ก็ทำให้เราเหนื่อยใจเนาะนะครับแต่ตอนนี้มาแล้วนะเพราะฉะนั้นนะครับมุ่งสู้ลุยนะครับอยากรู้ลึกๆชัดๆมาคุยกันนะครับต่อไปนะครับชาวราศีเมถุนนะครับทุกคน เมถุนต้องบอกนะว่าตอนนี้ ครึ่งแรกกับครึ่งหลังเนี่ยโอ้โหบอกเลยนะใครจะปังกว่าเมถุน จริงไหมฮะเข้าอีกแล้วนะครับโอ้โหทั้งเดือนนี้นะงานปัง ดีไหมนะคะเพราะฉะนั้นทำไมทำผลงานตัวเองโปรโมตตัวเองให้มากขึ้นนะครับพูดคุยเจรจาตกลงต่างๆมีโอกาสทำยอดทำอะไรได้ปังๆชัดเจน สุดๆเลยนะเมถุนต้องบอกนะเป็นอีกหนึ่งราศีที่บอกเลยว่าอาจารย์ก็อิจฉานะ <laughs> เพราะว่าทำไมครับโอ้มันดีต่อเนื่องดีหลายอย่างนะครับถ้ามีโอกาสมาคุยกันลึกๆชัดๆนะครับต้องวางแผนคิดอยากจะไปสอบคิดอยากจะเลื่อนขั้นนะครับหรือว่าจะเขาเรียกว่าในเรื่องของการเรียนหรือเรื่องของการลงทุนในเรื่องของการขยับขยายต่างๆดวงของเรานะครับบอกเอาไว้หมดแล้วนะครับดูดวงอาจารย์นะครับไม่มีพิธีกรรมไม่มีของขายนะครับบอกล่วงหน้าอีกต่างหาก6 เดือน12 เดือนเอาไงชัดกว่านี้มีอีกไหมนะคะมาคุยกันจะได้ทุกอย่างชัดเจนขึ้นนะครับราศีต่อไปนะครับนั่นก็คือชาวราศีกรกฎนะครับทุกคน กรกฎนะจะต้องบอกงี้นะคะว่าจังหวะนะ ดีๆหลายๆอย่าง เขาเรียกว่าอะไรแต่ว่าให้ระวังอย่างหนึ่งก่อนเลย <laughs> คือดาวเสาร์ที่ขยับเข้าจุดมรณะสุขภาพนะครับเรื่องของกระดูกเรื่องของหลังเรื่องของกล้ามเนื้อเรื่องของความเครียดเรื่องของอาการสะสมเรื่องของปลายประสาทเขาเรียกว่ามือไม้ชาพวกนี้นะคะ ต้องดูแลตัวเองให้ดีเมื่อรู้อย่างนี้เขาเรียกว่าเมื่อรู้ก่อนถ้าเราระวังได้เรื่องไม่ดีก็ไม่เกิดจริงไหมครับเพราะฉะนั้นมารู้ก่อนสักหน่อยดีกว่าไหมเดี๋ยวก็ปล่อยให้มันเอ้า เกิดได้ไง โอ้โหรู้งี้นะ ทำนู่นทำนี่อย่างนั้นอย่างนี้ก่อนแล้ว มันไม่ทันนึกออกไหมฮะการที่เรามารู้ดวงก่อนคือรู้ตั้งแต่ตอนนี้นะครับดีที่สุดเพราะว่าถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่เคยดูดวงอาจารย์นะแนะนำว่าให้รีบมาทุกคนจะชัดเจนกับตัวเองมากขึ้นเลยครับราศีต่อไปนะครับนั่นก็คือชาวราศีมังกรนะครับทุกคน มังกรนะในครึ่งเดือนนี้จะบอกว่าจะแนะนำเลยนะคะว่าให้รีบมุ่งสู้ลุย เรื่องของการทำสัญญานะครับเรื่องของการเจรจาลูกค้ารายใหญ่ๆหรือว่าลูกค้ารายเล็กอะไรก็ได้นะครับสามารถที่จะทำได้หรือว่ามีโอกาสเรื่องบ้านเรื่องรถอะไรพวกนี้นะคะมีโอกาสทำได้และมีโอกาสประสบความสำเร็จด้วยชัดเจนเพราะฉะนั้นนะครับชาวมังกรทั้งหลายจังหวะดีๆหรือเขาเรียกว่าแล้วจังหวะโอ้ดาวเสาร์ที่ขยับออกไปแล้วนะครับจังหวะพฤหัสขยับเป็นยังไงนะครับในช่วงที่ผ่านมาส่งผลยังไงกับเราจริงๆนะครับให้มาอัปเดตแบบส่วนตัวทุกอย่างจะชัดเจนครับผมราศีต่อไปนะครับนั่นก็คือชาวราศีมีนนะครับทุกคน ต้องบอกเลยนะว่ามีนเดือนนี้ถือว่าเป็นราศีที่ปังนะ นึกออกไหมครึ่งแรกก็ปังครึ่งหลังก็ปังปังกว่านี้มีอีกไหมจ๊ะ <laughs> เพราะฉะนั้นนะทุกคนอย่าท้อนะฮะ ถ้ายังไม่มาดูดวงอาจารย์ไม่เป็นไรแต่รู้ก่อนแล้วพอรู้ไปแล้วก็ทำไมครับหาโอกาสให้กับตัวเองมุ่งสู้ลุยนะครับทุกอย่างจะสำเร็จได้ชัดเจนมีโอกาสมาคุยกันลึกๆชัดๆกับอาจารย์อุ้มฟันดวงครับ